สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆ หนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่เคยชนสีสวยเต็มใครกำลังหาใช้งานนะครับ คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะครับ ใครหาใช้งานนะครับ รถสวยสภาพดี เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับที่ชอบอัลติสนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ สีสวยมากๆครับคันนี้ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ถ้าสวยถูกตาถูกใจ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ปี สองพันเจ็ด เครื่อง วี วี ที ไอ ครับ นี่เลยครับ พันหกร้อย นะครับ ตัว G มี Push Start นะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake Disc Brake สี่ล้อ Airbag สองใบ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถโดยรวมสวยสภาพงามมากๆนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มี Push Start นะครับ เบาะหนังสวยๆ สภาพงามๆกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายนะครับ อึดถึกทนใช้ได้สบายใจ ปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับ โฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด แท้ครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ภายในแบบนี้เลยครับ ถูกตาถูกใจเน้นหารถใช้งานเน้นสวยเน้นทน เอาไปใช้งานก็น่าจะเป็นอันนี้ละครับ อัลติสใช้ได้สบายใจแน่นอน มาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยรถดีคัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ โดยรวมสภาพงามมากๆนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้นะครับ สวยเดิมไม่เคยชนไม่เคยเกต แก๊สนะครับ ขออภัย เช็คศูนย์ตลอดตรงเป๊ะ สีสวยเต็มสภาพภายในงามๆ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้งานเยอะพอประมาณนะครับ ก็แจ้งตามตรงนะครับ ไม่หมกไม่กรอนะครับ ไมล์แท้เลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ พุชสตาร์ท นี่เลยครับ เกียร์ขั้นบันไดสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ โฉมนี้ถือว่าราคาดีมากๆนะครับ ถ้าบางที่บางครั้งปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ก็ขายกัน สามแสน แล้วนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ สภาพดีครับ ยอมรับเลยว่าสวยครับ คัดมาดีๆครับ ฝากๆครับ ฝากๆเลย โทรเจรจาสอบถามนะครับ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับ ใครหารถใช้งานคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ฝากช่อง A รถมือสองไว้ด้วยนะครับ A รถมือสองหา